สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมือหนีเแม่มือสันบันดีเนาะมือปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะมือหนีเหม็นมือปีใหม่มือสงการคือน้องดีกระเดยไปสวยเบียกของขจรเนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสวยเพลินเนาะพี่น้องน้องดีก็เลยเอาโอกาสนี้ไปถ่ายบรรยากาศน้องๆสวยเวียกกันนาะพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามหับสมกันเลยรถนะคเบืงงหน้านี่เด้อ ผักเข็งโอเคกินจังมีติยะวซั่นให้กินผักแถมหญ้บ่ผักมันเกิดอยู่กับกับหาบ่คั่นคั่นวัวควายกินเนาะก็สิเอิ้นว่าาคั่นคนกินก็เอิ้นว่าผักนะความจริงมันก็เป็นคือกันนั่นแหละกินกินกินมานุมเวลไมันตกเออเวลไเียจ มาสองคนโอ้เคยหูผู้ชายไล่ไปมเขากับ宝妈ด้วยจับนะผู้ชายจับตั้งหากพี่เออมันต่างกันเออมันวิ่งรุ่นแล้วเคยนะสาวเท่าข้างบ้านเลยนะเยอะกว่าเด็กเองดูพรมงามพี่น้องมือนี้แมนมือปีใหม่เนาะอ่ะมืออะข่าวจัดสงการในชุดชุ่มตั้งอะไรนะพี่น้องแมนจักน้อยแมนหอกสีเบิ้งข่าเต้นลำบุญเนาะ ปามิทพงามสาวบ้านนะพี่น้องเนาะแต่น้องดีหันกะจะบบค่อยทายบันไดเพราะว่าอาจิมีเสียงเพลงเนาะยันติลิกสินะพี่น้องเนาะเ้ามิทีง่ามยาก้าเดิอันดเ้ากูดีนามันมีปิเต๋อกดไมต นนผู้สาวไปต้มเอ,อนี่เมนูขเขาจาก็คือเมื่อน,นี้มันกินแดดตัวหนึ่งเนาะแลยก็มีปลามีอีกอย่างนำว้ายเห็นเฮีเยแล้วไปล้างก่อน เซ็ประจำตลอดเนาะทุกเทือที่กะจ้ามาเฮ็ดเวียกเป็นเพื่นกระซิมาเฮ็ดอยู่นี่นี่ผู้สาวาคือลายเนาะท่านนี้ลายสาวนี่ผืนงามเว้อันนี้คือผู้สาวตังอะไรนะพี่น้องไสัสนใจอยากมาเบิ่งความสวยความงามการสมัครมาเบิ่งได้นะน่มันดุ โลหลายแป้งนี่อยู่รถเอาเลยบานี่เฮอบเด้อน่ยาบานี่นี่ามาเบิ่งาๆแตกินนะพี่น้อง้านี่ ผู้สาวเห็ดคือเสียบคักเลยชอบอะไรคืออะไราเกลือเศษโบเศษเป็นฟีมือผู้สาวเนาะมันต้องเสบแล้วเนาะเพราะว่าผู้สาวเห็ดมันต้องเสบพี่น้องนี่มาเบิ่งนเดือวหัวสินแบ่เนาะใครเคยกินซินแบ่แน่เนาะ ส่วนหลายเนาะคนไทยเขาก็ะจะบ่กินแต่ว่าคนลาวนี่ชิ้นแบกก็เป็นเมนูหนึ่งที่ว่าแซ่บเนาะก็คือแบบหมักหลายนี่เพิ่นก็สิเติมน้ําเสียงเพลงยังสิดังแน่บ่หัวน้องดิสิได้ลงบอ่อเนาะเพราะว่าเสียงดังแฮงหอมเว้ย okay. อัลฟาอัน<ส>เนเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวฮาก์สจภพาไปเบิ้งท้างพุนอันนี้เมนเสาหนุ่มบ้านเนาะเพื่อเอาไว้แบบว่าหับแขกจักหน่อยเนาะแขกมาพู้กนะ็คือน้องๆเนาะคือน้องดีฮันวิทแล้วนะน้องดีฮะเป็นสาเทาทางบ้านแล้วเนาะเป็นป้าแล้วน้องดีนะ ทางนี้เมนครัวจานเนาะเพื้นกระสีเฮดเบียกซวยกันเนาะจัดพกจัดพักแล้วก็ซอยซีนป้าเนาะทางผู้เมนขจ้ากระสีจัดโตจัดตังเนาะพี่อ๋องจัดพักใส่ใส่โถง เห็นคนยุ่งใส่เนี่คือ่เคยเห็นเลยตังไรเนื้อนี่ตังอะไรนี่ตังไรไต้ผู้เคยเห็นเลยว้าวใช่ผู้เคยเอ๊ะงามเลยฮะเห็นอยู่เมืองเปล่าสื่อไหนด็กะสื่อไหมงามไหมสาวไหมงามแท้ทางนั้นมันจะเป็นครูอาจารย์เนาะคะจะซีเรียสเรียดซวยกันเนาะ ผักก็มีจะมีผักกระโดนแต่ก็มีผักสลัดมีลายๆอายางน้องพักนะน้องดี้หันทายบลายเนาะเพราะว่าอ่อยางเก็ะเสียงเพลงมันมันร้าย,ยาานะใคยิบยออกมาเนานะมีใบยนต์ออกมาเนาะตัวนี้แม่ต,ต้องตีนะ่ตรงโทษลํำเนาะเพราะว่าน้องดี้หันให้น้องเนาะจับกองแข<ห>้ พเพื่อนก็เลยจับโปเปนนาะมันก็นเลยเป็นรวงนีน่นนงดีพยายามไปว่าปรับแล้วเนาะแต่ว่ามันปรับไม่ได้ตอนนี้เมนงดีกำลังจุกเข,ข่าก็เลยฝากใครก็เจ้านท้าทยให้เนาะแต่ว่าพื้นฐานโปเปนเนาะพีน่น้องอันนี้ต้องโน่งดีต้องขอโทษขออภัยเรด่ยๆโน่งดีสิตัดไปอีกมุมหนึ่งเลยนี่ตอนนี้เเาพี่น้องกำลังเ็จถ้วยเร็จานซอยเนาะคนละเล็กคนละน้อยเสียงเพลง,งซิด้า

ผมได้หนึ่เบอร์อยู่เป็นสวนขอนายสุริยพรได้มาต้นกินชามาชุดชุดกระแค่เมียนายสองคนแต่ให้บ้านนี้เป็นงาน้มได้ออนะฮะพูดนต่ลม

Oh uh -huh. พี่น้องตอนนี้เมนหอดขั้นตอนแล้วเนาะหดน้ำให้ผู้ใหญ่ก็คืออวยพรให้เพิ่นเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่ฟ้าไม่เล้วเนาะพี่น้องกะนี่กะจะหดเธอละคนเธอละคนเนาะให้ครบทุกๆคนที่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ตอนนี้เมนให้ผู้ใหญ่เพิ่นห,หดก่อนหลังจากผู้ใหญ่หดแล้วกะสิใไ้เด็กน้อยหดต่อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องดีก็ต้องได้พากเสียงเอาเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเจ้ากับมีการแบบว่าเปิดตู้เปิดลําโพงอย่างนอเสียงกระซิดังแลวก,ก็มนกระชิ่ถายบบได้เนาะน้องดีก็เลยอ่าพากเสียงเอาเนะนี่ก็คือเอกลักษณ์ของคุณเล่าเนาะพี่น้องนาะก็คือผู้หญิงก็ต้องนุ่งผ้าถุงเนาะพี่น้อง นี่ก็ต้องเอาวงมาไรให้ผูใหญ่ก่อนที่เขาสี h o อีกยังเนาะก็ต้องโนบเอามือโนบเอามือไหว้ก่อนเนาะพี่น้องเพื่อความจบความงามเนาะเพื่อไปว่าแสดงความเป็นลาวเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องอ,อยู่มือนีเมนมันขาจาไปว่าจัดอยู่จุดซุ่มต่างอะไรเนาะก็คือ,อยู่บันนองดีนีเละเนาะพี่น้องก็คือมีหลายลคนเพิ่นไปว่ามาอ่า มาลินน้ากันนะพี่น้องเนาะนี่กะทะยอยมาเรื่อยๆนะพี่น้องตอนนี้เมนีิหายผู้ใหญ่เพิินแปลว่าหดก่อนเลยก็ค่อยๆแบบไปตามลําดับเนาะโบหายแบบมันวุ่นวายหลายเนาะพี่น้องนี่ก็ซีหดไปว่าทางหลังเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าถ้าแปว่าผู้ใหญ่ที่หอเคอรพปนับถือลเลยหอบโบอยากไปว่าให้เพิินแบบต้องแบบ นั่นหลายนะเขาก็สีคุดมื้อเอากะไดเนาะนี่กระซาประมาณนี้มือนี้แม่น้องดีกันคเป็นร็บมือกล้องเนาะเพื่อเก็บบรรยากาศงามๆเนาะปีหนึ่งมีเธอหนึ่งพี่น้องอ่าสีไปววาบอได้หลายเนาะแต่ว่าน้องดีหันคือมาพี่นะกามา่วยเวียกเพ่อนซือๆแล้วก็มาเก็บบรรยากาศน้อยนึงเนาะเพื่อให้ เออทายฝากให้พี่พีเอซได้ติดตามพับสุมเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องดีก็บอาสซิบอร์ไดลินเขาเจ้าเพราะว่าน้องดีเป็นคนแบบบุกินเหล้าบุกินเบียร์เนาะด้วยที่ตัวเองสุขภาพก็บโบแข้งแหงปันใดแล้วก็บโบมกักปันใดเนาะพี่น้องก็เลยกินเข้ากินน้ำแล้วน้องดีก็บซีเมือเนาะนี่ตอนนี้ก็หดยังบ่แล้วเทธอ